Congratulations, R M U T P. Congratulations, R M U T P.
ขอแสดงความยินดีและชื่นชมอย่างยิ่งกับดุษฎีบัณฑิต มหาบัณฑิต และบัณฑิตราชมงคลพระนครทุกท่าน ที่สำเร็จการศึกษาประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งถือเป็นอีกก้าวสำคัญที่สามารถฝ่าฟันเล่าเรียนจนจบการศึกษาตามที่หมายมั่นตั้งปณิธานไว้ ขอให้บัณฑิตทุกท่านจงภูมิใจและนำความรู้ประสบการณ์ที่ได้รับจากการศึกษานี้ไปร่วมกันพัฒนาชาติไทยต่อไป อีกทั้งควรหมั่นพัฒนาทักษะชีวิตและการทำงานเป็นทีม ซึ่งจำเป็นอย่างมากในโลกปัจจุบัน เพราะไม่ว่าจะจบไปทำงานในตำแหน่งใด หรือแม้กระทั่งการเป็นเจ้าของธุรกิจเองก็ตาม ก็ย่อมต้องการบุคลากรที่พัฒนาตนเองอยู่เสมอ และสามารถร่วมทำงานเป็นทีมได้ดี สุดท้ายนี้ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย รวมทั้งพระบารมีแห่งพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงราชบุรีดิเรกฤทธิ์ และพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ อำนวยพรให้บัณฑิตทุกท่านมีความสุข ความเจริญ มีพลังเข้มแข็งทั้งกายและใจ มีสติปัญญารอบคอบ แน่วแน่ที่จะดำเนินงานของตนให้บรรลุเป้าหมายตามที่ได้ตั้งปณิธานไว้ สมดังปรารถนาครับ
Congratulations, we're R M U T P.